เจ้าของที่ปลูกสร้างครับบังเอิญสร้างเสร็จก็ไปอยู่เมืองนอกได้ลูกเขยรวยก็ให้นายกมาเช่า นายกเช่าเสร็จก็ต่อเติมบ้าน พอต่อเติมบ้านเสร็จปั๊บเจ้าท่ามาต่อเติมชั้นสองมันเป็นบ้านสองชั้นเนาะ เจ้าท่าฟ้องคนปัจจุบันนะครับ จะให้จัดหาอย่างนี้หรือเปล่า นะครับถ้าอยากจะทำก็รวมกลุ่มกันมาแล้วนั่งพูดคุยกันนะครับขอเวทีหนึ่ง นะครับน้ำสมุนก็เช่นกันของท่านรองนายกบุญยงนะครับ ก็อยากขับเคลื่อนนะครับ ขับเคลื่อนไปตรงนี้92ครับ ลง
092 อะไรอีกครับ
949ครับ9359ครับ ผมจบด้วยภาพนี้นะครับให้ทุกคนตั้งคำถามว่านี่คือ
เรามองว่ามันเป็นสิ่งปลูกสร้างที่เพื่อเป็นการป้องกันนะครับการกัดเซาะตลิ่ง มันอาจจะกลายเป็นสิ่งปลูกสร้างที่กลายเป็นตัวที่ลุกล้ำลำน้ำซะเองก็ได้นะครับต้องขอขอบคุณอย่างสูงในการนี้ผมขออนุญาตเรียนเชิญทางท่านผอ.นะครับเจ้าท่าแล้วก็ท่านผอ.ปปช.นะครับได้บันทึกภาพร่วมกันนะครับขออนุญาตเรียนเชิญทางท่านโค้ชนะครับบริเวณด้านหน้านะครับด้านหน้าบทด้านหน้าเวที
มันไม่ควรทำเนี่ยถูกต้องมันเราบอกว่าเรื่องอย่างเงี้ยมันกำลังจะเกิดขึ้นว่าลุกล้ำน้ำเนี่ยเกิดขึ้นเวลาสร้างแต่ถ้าโดยหลักทฤษฎีคือฝั่งนี้มันพังน้ำกัดเซาะ
อ่า
เห็นไหมน้ำเข้านู่นตรงนู้นมันควรสร้างได้
อ่าโอเค
แต่ตรงนี้มันงอกไม่ควรสร้าง นี่เป็นต้นครับ
เนี่ยเห็นได้จากที่มันขึ้นอืดขึ้นมา
ใช่ครับใช่จริงๆต้องส่งผลให้เจ้าท่าขุดลอกแม่น้ำ
ที่งอก อืม
ที่ผมบรรยายเมื่อเช้าคือ
ท่านผู้ชมที่เคารพวันนี้ผมนายบุญยงสดสะอาดนะครับได้มาร่วมกิจกรรมกับชมรมสตองจิตพอเพียงต้านทุจริตจังหวัดน่านในโอกาสนี้นะครับผมขออนุญาตสอบถามนะครับนายอติรุธจำรูน ผู้อำนวยการเจ้าท่าภูมิภาคสาขาแพร่ซึ่งวันนี้ได้ลงพื้นที่กับ ชมรมสตองจิตพอเพียงต้านทุจริตจังหวัดน่านสำนักงานปปช.ประจำจังหวัดน่านโดยท่านกิติศักดิ์พิมสารผอ.ปปช.ประจำจังหวัดน่านและก็โค้ชและก็สมาชิกชมรมนะครับในโอกาสนี้นะก็ขอเรียนถามท่านว่าในการลงพื้นที่ครั้งนี้เนี่ยเพื่อมีวัตถุประสงค์ที่จะแนะนำสมาชิก ได้อย่างไรบ้างครับ
ต้องขอบคุณมากครับแต่ขออนุญาตเอาแม็กออกนะครับว่าเสียงจะได้ชัดเจนขึ้นนะครับจะได้ฟังเสียงนุ่มๆครับ ต้องขออนุญาต กราบเรียนท่านผู้อำนวยการนะครับกิติศักดิ์แล้วก็สมาชิก เครือข่ายสตองพอเพียงครับต้านทุจริตทุกท่านนะครับประจำจังหวัดน่าน ผมเลือกสถานที่แห่งนี้นะครับก็คือแม่น้ำน่านบริเวณหน้า ค่ายมทบ38ค่ายสุริยพงษ์นะครับแล้วก็บริเวณต่อเนื่องคือโรงพยาบาลน่าน เนื่องจากเห็นว่าเป็นโรงเรียนเจ้าท่า เป็นมหาวิทยาลัยที่สามารถเรียนรู้นะครับวิชาว่าด้วยการลุ่มน้ำน้ำที่เราอบรมพระทฤษฎีตอนเช้ากันนะครับได้อย่างดีนะครับ สิ่งที่ท่านเห็นในน้ำในข้างหน้าทั้งหมดนะครับ ไม่มีก็แต่ก็ไม่มีอะไรก็มาดูเรื่องของการ ก็คือคำสั่งที่ออกมาเพื่อแก้ไขเยียวยาปัญหาของพี่น้องประชาชนทั่วประเทศ ที่ได้รับผลกระทบจากการบังคับใช้กฎหมายการเดินเรือในน่านน้ำไทยฉบับที่ 17 พ.ศ. 2537ขอโทษครับ พ.ศ. 2560 ซึ่งบังคับใช้เมื่อวันที่ 23 กุมภาพันธ์ 60 โดยกำหนดให้ผู้ที่เป็นเจ้าของหรือผู้ครอบครองสิ่งปลูกสร้างลุกล้ำลำน้ำที่สร้างโดยฝ่ายต้องยื่นขออนุญาตตามมาตรา 117 ปลูกสร้างสิ่งลุกล้ำลำน้ำ หลับตานึกภาพสมัยก่อนไม่มี สมัยนี้มีคำถามอย่าถามผมว่ามีใบอนุญาตไหม สะพานมีแล้วเพิ่งออกไป ออกใบอนุญาตตามคำสั่งคสช.ลืมตั้งข้อสังเกตแล้วก็วันนี้พอมานั่งฟังผมบรรยายแล้วก็น่าเชื่อว่ามีคำถามเยอะพอสมควร นะครับสิ่งแรกที่ท่านเห็นก็คือแม่น้ำน่าน สิ่งต่อมาคือระดับน้ำน้อยมากมีกระบือด้วยครับอันนี้คือวิถีชีวิต ขวามือเห็นสะพาน สะพานคือสิ่งลุกล้ำลำน้ำประเภทสะพาน เห็นเสาตอหม้อสะพานเห็นขยะกีดขวางตอหม้อเห็นเสาไฟฟ้าพาดสะพาน เมื่อกี้ผมพูดเรื่องลุกล้ำลำน้ำประเภทเหนือน้ำในน้ำและใต้น้ำนี่คือเหนือน้ำก็คือสะพานแล้วก็สายไฟฟ้าของการไฟฟ้าส่วนภูมิภาคจังหวัดน่าน เห็นนะครับแล้วก็มีท่อประปาของการประปาภูมิภาคเกี่ยวอยู่ด้วย17คือตัวท่อ17แต่พอขอระบายน้ำที่ผ่านกำบัดแล้วผ่านถังเกลือถังแฟตเนี่ยเดินลงไปเนี่ยต้อง119ตรงไปคู่กัน เราจึงสามารถนั่งทานอาหารริมแม่น้ำปิงร้านกูดวิวร้านดิวไซต์ตรงกาดเมืองใหม่อะครับ ตรงวัดเกตกะลาดีนะครับฝั่งขวาจะเห็นไปกำลังก่อสร้างนะครับ อันนี้แม่น้ำนะครับไหลจากฝั่งซ้ายมือผมนะครับไปทางขวามือนี้นะครับ จำภาพที่น้องก็เปิด PowerPoint ได้ไหม ครับก็จะเห็นท่อระบายน้ำบ้างแต่นี่เป็นท่อระบายน้ำจากเขื่อนแต่ถ้าเกิดเป็นร้านอาหารข้างๆเป็นร้านอาหารร้านหนึ่งก็จะเป็นท่อระบายน้ำจากบ่อเกลอะ ที่ผลิตอาหารลงสู่แม่น้ำ และก็จะเป็นเรื่องของสิ่งแวดล้อมทางน้ำตามมาตรา
กี่เมตร
ลำห้วยครับโดยหลักการใช้หลักเกณฑ์เดียวกับแม่น้ำครับแต่ประเด็นเริ่มตรงนี้ครับ เจ้าของที่ดินเนี่ยเวลายื่นขอโฉนด ที่ต่างว่าตรงนี้คือ1ไร่ที่ผมบรรยายในห้องนะ แล้วถูกน้ำกัดเซาะหายไป2งานเหลือ2งานแต่ให้ลูกบังเอิญเนี่ยคือมีแม่น้ำแล้วต้องเดินมาอย่างนี้ถึงจะเห็น อันนี้เป็นเรื่องของ การดีไซน์แบบการออกแบบที่มีความเหมาะสมนะครับ ประเด็นต่อมาครับไอแดงขาวนั่นคืออะไร
อยากถามว่า หลักเขตที่น้ำ ลำน้ำสาขา
เป็นคำถามที่ดีครับ ประเด็นคือ กฎหมายเจ้าท่านะครับ กฎหมายเดินเรือในน่านน้ำไทยนะครับ มาตรา 45/1 บัญญัติไว้ให้ เจ้าท่านะครับ มีอำนาจประกาศเขตห้ามจอดเรือในแม่น้ำได้ เช่นผู้ว่าบอกว่าไอ้ตรงหน้าสตรีศรีน่าน จนถึงพนาภาคเหนือหรือหน้าค่ายห้ามจอดเรือเนี่ย ก็หารือเจ้าท่าแล้วก็ประกาศจังหวัดเลยครับ ห้ามจอดเรือตั้งแต่หน้าค่ายจนถึงสะพานได้งั้นเรือทุกอย่างห้ามจอด ไม่ได้ครับ เป็นกฎหมายครับ ซึ่ง ไม่มีก็แต่ก็ไม่มีอะไรก็มาดูเรื่องครับ
เขา
<laughs>